ติดตามตอนต่อไปพี่น้องเอ้ย จัดแจงผ้าขาวแล้วเป็นที่เรียบร้อย นี่ นี่ โอ้มีแต่อาหารเป็นตะกินเป็นตะแสบ ทางหน้าเหตุกันยังเนาะคือจกเงินบุรวยบุหลายเนาะ
ใจนี่อันทกส
<laughs> ปาตู อู้หวานยั่วๆตัวนี้ หวานยั่วๆพี่น้องเอ้ย
กินหวาน
นี่หวานเผือก หวานเผือก ยังนะ
ของแซ่บ
หวานเผือก ผูกแขนแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งผูกแขนน้องบอสก่อน <coughs> ถ่ายแม่เถิด
อะไรตำหนักก็ดี นะ เออ ไทยไทย
เออ
แล้วผมให้ อ่อนๆงอๆได้บาดนี้เด้อเขียนที่เจ้าข้ามาได้ทางต่อมากินเขามา ใจ เป็นในตู้ในบุกในเอ็มก็ให้กินข้าวหวานแกงแกงให้แก่ตีต่อไปมีสุขภาพ
เอ้ยบักหำไห้
เป็นเด้อ
เอาพออ้อมผู้ใหญ่นำประคานไปใส่มาปลูกแทน
กับผู้ใหญ่ข้าง
บ้า เบาเอาง่ายนะ ผู้ใหญ่ผูกก็แล้วผู้ใหญ่แล้วพอเด้อน่ะ ผูกเอาลูกเอาหลานน่ะ
ก็ผู้ใหญ่เด้ หายคนนึงหายคนนึงดีกว่าเขาดีกว่าเขามาเด้อ
เออเงินตกลงอันนั้นแหละโอ้ตกลงกับเขาเลยนะ
โอ้ย
เนาะ
มีอายุสิลูกมีพลัง
เออมันจังมันจังบ่ตก ตรงลงนี่แหละ
ปงผ่านโลดเออเอาบอก เอาบ้านนี้ไปใส่
พี่มาหยัดใส่ถุงกับตันพี่มันจังโบเหีย อืม
พี่หยัดใส่แล้ววะ
เสือลายพอเท่า
<laughs>
เออผูกไปเบิดแต่ผ้าผูกแขนบ่ได้อึด สั่น บ่ได้น้อยค่ะสั่น เออ แล้วเลือดตกยางออก กินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับก็ให้ กินข้าวแซ่บนอนหลับและบาดนี้เลือดตกยางออกไปมาอยู่ในเนื้อในกายได้บาดนี้ให้มีเหือมีแห้งขึ้นแต่ละมื้อละวันแหละ อ่า มีเหือมีแห้ง มีเหือมีแห้งแต่ละมื้อละวันเบิดเหือเอาเหือมาเต็ม เบิดแห้ง
ใส่ซื้อเนี่ยได้พอบ
บอส
โอ้ท้อพอแห้ง
พอบอสปะนี่
พอแล้วใส่บอส
ร้านลุงเอิ้นน่ะมอสบอกอันนี้บอส
บอส
เออบ่าวบอส
บูมบาบอส บอยบูมบาบอส
แต่ละสื่อว่า ตัวบอทั้งนั้น เอาสื่อตามพอแล้วนะ
เอาเขามาผูกเขามาผูก
มาแล้วสื่อจัง ไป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 ไว้ดิ ก่อนนั่นนี่ดิ
แคนใส่ผักขาวพี่น้องเอ้ย บ่ใส่ไข่
คนน้อยมาผูกเด้อคนน้อยนะ
เออ ใส่ เอามาผูกแขนบังคับบอสนะ ผายย่อมข้ามนะ นี่แหละผายขาวแหละเดี๋ยวมันก็ดำเอง
เดี๋ยวก็ทำเองว่า
ยืดไปยืดไป
หอยสุบสีเอาดิ สุบสี
แม่ตาโยนแม่ตา
ข้าวแทนควรแทน กะเว้น
บ่ได้เสร็จ
โอเคพี่น้องเอ้ยติดตามบรรยากาศตอนกินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ จกข้าวเสร็จตีบแม่ปุ้ง จักมือได้อีกอันนี้ก็สิได้ไปได้ลูกอีกอันนี้ก็ รุ่นน้ำกันพี่น้องเอ้ยเมียบ่าวแดงเพิ่นละไพ่จักสิได้ผู้ชายหรือผู้หญิงผู้นี้ ในใจเพิ่นว่าอยากได้ผู้หญิงแหล้วผู้นี้เพิ่นว่าชายสามเถิกแหล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวสิบ่มีเงินไปแต่งเมียให้เพิ่นว่า <laughs> เกิดว่ามันเจ้าสู้ขึ้นมาห่วยเนาะเมียเมียสามเมียสี่เนาะแต่ละบากนี่ปุ้ยแต่สิคัก <laughs> ว้ายมันบ่แน่ใดอืม มันบ่แน่ใดมันบ่เกี่ยวใดบ่แนวหรือบ่แนวกะ
เมียสามเมียสี่ก็ ป้าละก็เอาป้าละก็เอา
ได้แนวลุงมันเด้ได้แนวลุงมัน บ่ได้แนวพ่อก็ได้แนวลุงมัน โอ้ ว้าวเป็นตะกินหลายพี่น้องเอ้ยเป็นตะกินหลาย
บงนั่นมันแล้ว
ตะอยู่ตะกินหลาย
ภาษาอังกฤษภาษา
โอ้ใครเด้อันนี้ ไอ้พดไอ้พด
สบายดี
อาจจะตกใจ
กินข้าวเด้อ บอส ขาวเจ้าเบาะอยู่พี่น้องไอ้บอส
อ่ะบัววานชื่นได้ลูกเลยบอลแม่นม
มานี่นะมานี่นะเฮาคักแต่ยายเงิงฮะเดียวนี่นะ
ถูกต้อง
ไม่ไฟขักไปยัง
เออ
ยังว่าไม่ใหญ่เงินเด่นกันคักหลายกะสบายดีพี่น้องเบิดจุกูจุคนเนาะ
พุ่น ขนาด ขนาดน้องไอ้ขนาดน้องสาวยายเงิงยังหัวขวัญเอื้อยเจ้าของนะ นี่วะ เออ ขนาด ขนาดยายเขียวเสวยก็ยังหัวขวัญไอ้เอื้อยเจ้าของเลย
ผู้น้อง ผู้น้องผู้น้องกันใส่แว่นผู้น้องคือเมตตาโล
พี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ใส่เต็มสูตรมาเนาะ มีหมูมีหยังอีก คือบ่ใส่มาแม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ก็บ่ทันได้ใส่ โอ้ยใส่มาเดี๋ยวว่าอย่าเบิ่งเด้ จักเทื่อก่อนจักเทื่อก่อนจะสิใส่ ได้เบิดได้แม่ยังเงิง น้องยุโรป เออหมูกับซุปทั้งตาทั้งใส่คอ ทั้งใส่แขนเบิด
แล้วแล้ว มาเด้อ
เต็มสุดหมูก็ได้
บ่สอนกับไปซะ
นะ จังได โอ้ยว่าพระเจ้าผากมาให้ข่อย เก็บ ใส่ไม้ข่อยนะอันผ่าไม้ข่อย ใส่เบิ่งแล้วใส่ไปหน้าบ่อแล้วเทื่อนึง จุด ขาวบ่ มุกขาวนี่แหละ ย่างเจ้าสิย่างเจ้าสิลบอยากอายคน
ว่า สองคนนี่เฮ็ดหยังกันอีกแหละ
กินหวาน
โอ้ย
กินน้ำหวาน
ปิกเศร้าปิกแรง
สบายดีสบายดี
สบายดีพี่น้อง
เออ
กินหวานกินหวาน
กินหวาน
เออกินหวานนะ
ขึ้นกล้วยใหม่ก็ต้นกุ้งห้าวยัง โอ้ว่าอร่อย
กล้วยไหม้ <laughs> ความบ่ซื้อ
พูดนะพายขึ้นตั้งแต่
เออ
กล้วยไม้เอามาให้
พาย
ให้เอาเอง
นี่บ่ พายตั้งแต่อันนั้นหอบซอดคำเออ
พายแต่เขตขยอง เขตห้วยม่วงจนฮอดอันนั้น
โอ้ยว่าโพดโพด
หวงกลับมาอีก
อืม
นี่ผู้ชาย
สาวแต่
เอ้ย
เอ้ากูอยู่กูอยู่หลังกูอยู่
โอเคพี่น้องมาฮอดสำนีกับสิปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องสบายดีสบายดี สมมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สมมาพ่อแม่ อืม สมมาพ่อแม่ผู้มาเอา ออกกรรมนั่นแหละพ่อแม่อาจารย์อาจารย์
พ่อใหญ่อยู่นะจ๊ะ
สมบัติสมมา อาจารย์พี่น้องเอ้ยสมบัติสมมาอาจารย์ผู้มาออกกรรมเนาะ
อันนี้ อ้าวพ่อใหญ่อื้อเขาบ่ได้มาอ้าว คำคูณเอาพ่อใหญ่อื้อ เอา เมื่อฝาก เอาโลด ตอนเขาให้
เออเอาเมื่อโลดเอาเมื่อโลด
ตอนให้
เอาเมื่อโลด
แมน
จะเป็นยิง
เอาอีนางไม่ให้แม่ใหญ่เมื่อ
ผู้ละอันกับแม่ไล่เด้อ
จะไล่
เออ เออ เอาของ